มาดูหัวข้อข่าวถัดไปหลายคนก็วิจารณ์นะครับเรื่องของ มาตรการรอบนี้ จะล็อกก็ไม่ล็อกเดี๋ยวร้านอาหารจะเอาทุ่มหนึ่งหรือจะเอา3 ทุ่มกลับไปกลับมาแล้วก็บอกประชาชนว่าล็อกตัวเองนะ แต่ไม่ได้มีมาตรการอะไรที่จะ support อำนวยความสะดวก ช่วยเหลือประชาชนเลยนี่มันสำคัญนะ รัฐการที่จะไปขออะไรประชาชนเนี่ย โดยเทคนิค มันควรมีมาตรการอะไรจูงใจ ล่อใจสนับสนุนดูแลไม่มากก็น้อยแต่มันควรมีอ่ะ ประชาชนอยู่บ้านดีไหมดีครับล็อกตัวเองดีไหมดีครับแต่มันทำไม่ได้กันทุกคนหรอกครับ เพราะมันยังต้องปากกัดตีนถีบทำมาหากินกันอยู่หนี้สินจ่อตูดทุกสิ้นเดือนทุกต้นเดือน แต่วันนี้รัฐโยนไปอ่ะทำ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 แต่มันไม่มีกุศโลบายไม่มีเทคนิคซ้อนเข้ามา จนข่าวที่ผมจะอ่านให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยคนที่เขาออกมาพูดนี่เขาเป็นหมอนะ เขาพูดถึงขนาดที่ว่าถ้าจะสั่งกันแบบนี้ไม่ต้องมีหรอกรัฐบาล ใครมันก็ทำได้ ไม่ต้องมีแล้ว ใครมาเป็นนายกก็ได้แค่ขออยู่บ้านนะ ขออยู่บ้าน นโยบายขออยู่บ้าน นโยบายล็อกตัวเอง คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้ก็คือรองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระ จากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บอกว่า สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ย การติดเชื้อโดยไม่มีอาการนั้นสามารถแพร่ให้คนอื่นได้ง่ายเพราะคนแพร่อาจไม่รู้ตัวและคนที่รับก็อาจจะไม่รู้ตัวเช่นกัน เชื้อไวรัสขณะนี้ต่างจากสายพันธุ์เดิมเพราะไวรัสจะมีปริมาณมากขึ้นในช่องจมูกช่องปากซึ่งเป็นทางเดินหายใจส่วนบนด้วยทำให้แพร่กระจายได้ง่าย ในขณะที่การดำเนินการจากส่วนกลางก็ไม่เข้มข้นอย่างที่ควรจะเป็นทั้งที่วิกฤตมาก มาตรการที่ออกมา8ข้อนั้นไม่ใช่เสือไม่ใช่สิงโตไม่ใช่หมาจิ้งจอก แต่ตอนนี้เปรียบเสมือนกับ สล็อตติด TSC ที่นอกจากจะวิ่งไม่ไหวแล้ว ก็เชื่องช้าในการต่อสู้เห็นภาพหลอนแบบมองกงจักรเป็นดอกบัว การบริหารจัดการคงต้องมีการกระตุกขาให้ฉุกคิดได้ว่าจะทำแบบรวมศูนย์หรือแบบดาวกระจายปล่อยไว้แบบนี้จะสเปะสปะไม่เป็นเอกภาพและจะไม่สามารถทำให้ทุกคนรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวในการต่อสู้ครั้งนี้ ไม่เข้มข้นให้ทันเวลาถ้าระบาดหนักจะพังภาพกันทั้งประเทศในระยะยาว เวลาเหลืออีกไม่มากนักและกรุณาอย่าย้อนว่าถ้าไม่อยากติดเชื้อก็ให้อยู่บ้านด้วยตัวเองการตอบแบบนี้ไม่โอเคครับเพราะหากคิดเช่นนั้นก็แปลว่าไม่ต้องมีคนมาบริหารก็ได้ให้แต่ละคนอยู่กันเองเอาตัวรอดกันเองตามมีตามเกิด หากรักประชาชนต้องปกป้องสวัสดิภาพและความปลอดภัยในชีวิตตอนนี้เชื้อโรคมันอาละวาดไปทั่วปล่อยให้กระจายแบบนี้ต่อไปคงไม่ได้เศรษฐกิจที่ท่านห่วงในระยะสั้นนี้จะหมดความสำคัญไปเลยหากระบาดกันทั่วหน้าทั้งระบบเศรษฐกิจสุขภาพและความมั่นคงของประเทศก็จะพังกันแบบโดมิโนเห็นไหมฮะ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระออกมาพูดเอาไว้คือท่านกำลังจะบอกว่าตอนนี้มันวิกฤต มาตรการต้องชัดเจนต้องเข้มข้น ถ้าจะมาขอให้ชาวบ้านเนี่ยอยู่บ้านเรียกว่าเป็นแผนเนี่ยนะ มาขอเนี่ย ถ้างั้นก็ไม่ต้องมีรัฐบาลก็ได้ <laughs> คุณหมอก็เข้าใจพูดนะงั้นก็ไม่ต้องมีรัฐบาลก็ได้ มันควรอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแต่คือถ้าถามไอเดียผมนะ คือ การขอการสั่งการบอกให้อยู่กับที่อยู่กับบ้านเนี่ยมันดีอยู่แล้ว แต่ว่ามันต้องมีมาตรการอะไรจูงใจอ่ะมันต้องมี มาตรการอะไรที่เข้าไปสนับสนุนเขาด้วย ไม่ดูข่าวเหรอครับที่อ้างถึง Post Today เขารวบรวมข้อมูลมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะ หนี้สาธารณะเอ้ยหนี้ครัวเรือนนะหนี้ครัวเรือนไม่ใช่หนี้สาธารณะนะหนี้ครัวเรือนก็คือหนี้ของพวกเรานี่แหละแล้วเขามีการไปสำรวจ หนี้ครัวเรือนทุกวันนี้เนี่ยนะครับ 90% ของ GDP นะโคตรโหดนะ คือคนไทยเป็นหนี้เยอะมาก หนี้บัตรเครดิตหนี้บ้านหนี้ของใช้หนี้อุปกรณ์หนี้ซื้อหนี้นั่นหนี้นู่นหนี้นั่นคือ โดยระบบทุนนิยมมันทำให้คนเนี่ยเป็นหนี้ไง นะเพราะ มันคือการซื้อแบบผ่อนชำระอันนี้เขาเรียกว่าหนี้ครัวเรือน เห็นไหม มันสะท้อนอะไรซ้อนว่าคนไทยมีหนี้ทุกเดือนต้องจ่ายไงมันหยุดไม่ได้ นะครับถ้าไม่จ่ายเขาก็โดนปรับถ้าไม่จ่ายเขาหลายๆก็โดนยึดเสียเครดิตเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีแต่คำสั่งออกไปมีแต่การขอออกไปแต่ไม่มีมาตรการอะไรออกไปนี่คือมุมมองผม มันควรมีมาตรการด้วย นะ มันก็เลยง่ายไงเอาล็อกตัวเองนะอยู่บ้านนะ แค่นี้เหรอ บอกแค่นี้เหรอรัฐบาล คุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าบอกแค่นี้เนี่ยมัน ไม่โอเค นะมันไม่โอเค แปลว่าไม่ต้องมีคนบริหารก็ได้เห็นไหมคุณหมอบอกนะครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ